รู้หรือไม่ว่าเราสามารถเลี้ยงลูกนก Tallbird ได้ ทำยังไงนะหรอ ก่อนอื่นเราจะต้องค้นหารังของมันก่อน นั่นไง แม่สาวน้อย แม่นกยังอยู่ตรงนั้น ไข่ของมันก็อยู่ตรงนั้น เราต้องค่อยๆปฏิบัติกับพวกมันอย่างใจเย็น รอจังหวะที่แม่ของพวกมันเผลอ ใน 3 2 เมื่อเราจัดการขโมยไข่นก Tallbird มาได้แล้วก็สามารถนำไปฟักได้โดยการเอาไปผิงไว้กับกองไฟ ผิงที่หมายถึงตั้งเอาไว้ข้างๆกองไฟนะ ไม่ใช่ผิงแบบเอาไปย่างบนกองไฟ ไม่งั้นเนี่ยระวังจากจะได้นก Tallbird มาเลี้ยงจะได้นก Tallbird มากินแทนพอไข่ตั้งอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการฟักปุ๊บก็จะกลายสภาพเป็นไข่ที่กำลังฟักตัวเปลือกร้าวๆแบบนี้ เพื่อเป็นการแสดงให้รู้ว่าไข่เนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการฟักนะ แล้วกระบวนการนี้ก็จะจับเวลาเฉพาะขณะที่ไข่อยู่บนพื้นเท่านั้น จะไม่นับเวลาตอนที่ถูกเก็บอยู่ในกระเป๋าหรืออยู่ในที่เก็บของ แต่ถ้าตั้งเอาไว้ใกล้กองไฟเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าไข่เนี่ยจะร้อนจนกลายเป็นเนื้อย่างได้ เลยต้องตั้งเอาไว้ในระยะที่พอดีพอดีกับกองไฟ ระหว่างนี้เนี่ยก็ต้องคอยระวังเรื่องอุณหภูมิตลอดเวลา ไม่ให้ไข่เย็นจนเกินไป โดยเฉพาะในตอนกลางคืน โดยสังเกตได้จากสีของเปลือกไข่เนี่ยจะซีดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยละค่ะ ถ้าปล่อยไว้สภาพนี้นานเกิน 30 วินาทีก็จะกลายเป็นอาหารเน่าได้ แล้วเราก็สามารถหยิบไข่เปลี่ยนตำแหน่งไปฟักที่อื่นได้ตลอด โดยไม่ได้เป็นการ reset กระบวนการฟัก ฟักไปได้กี่วันแล้ว พอหยิบไข่ไปตั้งฟักที่อื่น มันก็จะนับเวลาต่อเองโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะต้องมานั่งรอฟักใหม่หมด ข้อควรระวังง่ายๆ ก็คืออย่าเอาไข่ไปวางฟักไว้แถวสัตว์ที่ชอบกินอาหารตามพื้นก็พอ ไม่งั้นนะ หลังจากนั้นประมาณ 3 วันเนี่ยไข่ก็จะฟักตัวกลายเป็นนก Smallbird น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ Smallbird เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตไร้เดียงสาที่มีเลือด 50 point และ damage 10 point หลังจากที่พวกมันฟักตัวออกมาแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับลูกแง่ติดแม่ คือจะตามเราไปทุกที่เลยยกเว้นในถ้ำแล้วก็จะโจมตีเป้าหมายที่เรากำลังสู้ด้วยเหมาะกับแนวช่วยฆ่าสิ่งมีชีวิตไร้เดียงสาอะไรเทือกนี้มากกว่า พวกกระต่ายไก่อะไรแบบนี้ เพราะมันเนี่ยเป็นสัตว์เหมือนกันก็เลยไม่วิ่งหนีกันสั่งฆ่าง่ายมาก แต่เพราะว่า Smallbird เนี่ยมี HP น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ระวังอย่าเพิ่งเปรี้ยวมาก อย่าพาไปสู้ศัตรูโหดๆหรือว่าเป็นฝูงเดี๋ยวน้องเนี่ยจะไม่ทันได้โตซะก่อน แต่ถ้าเป็นคนคิดบวกชีวิตนี้แบบขาดการตีกับชาวบ้านไม่ได้เลย หรือรู้สึกว่าตามแจเกินทำอะไรในฐานไม่สะดวก อาจจะต้องใช้วิธีการสร้างกรงเล็กๆขังไว้แล้ววางอาหารทิ้งไว้ให้มันแทน แต่เคสนี้เนี่ยคือสำหรับคนที่ทำอะไรวนๆอยู่แถวในฐานจริงๆนะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยเดินออกไปไกลเกินรัศมีมันก็จะวาร์ปออกมาหาเราอยู่ดี Smallbird เนี่ยต้องการสารอาหาร 20 point ต่อวัน แล้วเราจะดูยังไง คือถ้ามันร้องโวยวายก็คือมันหิวนั่นแหละ ง่ายๆเลย ถ้าปล่อยให้มันหิวนานเกิน 2 นาทีก็เตรียมตัวกลายเป็นรากมะม่วงได้เลยนะคะสำหรับอาหารก็สามารถให้เมล็ดพืชแล้วก็ให้เบอร์รี่มันกินได้ แต่ว่าให้เป็นเมล็ดพืชจะประหยัดที่สุด คือให้แค่ 6 เมล็ดต่อวันเนี่ยก็อิ่มแล้ว หลังจากนั้น 10 วันเต็มน้อง Smallbird ก็จะเติบโตกลายเป็น Smallish Tallbird ที่มีเลือด 600 point และมี damage 17.5 point แบบนี้ โดยในวัยนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตไร้เดียงสาแล้วนะ มันจะกลายเป็น neutral mobs ที่โดน aggro ได้เหมือนกับพวกหมูกระต่ายทั่วไปแล้ว แต่ในวัยนี้เนี่ยพวกมันจะยังตามติดชีวิตเราอยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะยังโจมตีเป้าหมายที่เรากำลังสู้ด้วยเหมือนเดิม บอกเลยว่าวัยนี้เนี่ยมีประโยชน์ขึ้นเยอะตรงที่ว่าช่วยเราแทงศัตรูโหดๆหรือว่าศัตรูเป็นฝูงได้ด้วยนี่แหละ ในวัยนี้เนี่ยพวกมันจะเริ่มกินเยอะมากขึ้นเป็น 60 point ต่อวัน แล้วถ้าไม่ให้อะไรมันกินเลยจนหิวจัดๆก็จะตายใน 4 นาที แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเกิดหรอกเพราะว่าวัยนี้เวลาหิวๆเนี่ยก็เดินไปหาอาหารตามพื้นกินเองได้สบายมาก โดย Smallish Tallbird เนี่ยจะกินอาหารได้ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งของเน่า และหลังจากนั้น 18 วัน พวกมันก็จะเติบโตกลายเป็นนกเปรตที่มีนิสัยดุร้าย ไม่เกี่ยวกับว่าเราเลี้ยงมันมาหรือเปล่าแล้วนะ จะคนเลี้ยงคนไม่เลี้ยงคือไล่กัดตายหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดไปอย่าให้มันได้โต สุดท้ายก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ donate มาเป็นกำลังใจในการทำคลิป ประกอบด้วยคุณเมส WPX 50 บาท แล้วก็คุณ Pride อีก 90 บาทด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามทั้งสองท่านเลยค่ะ ส่วนอัปเดตรายชื่อ member วันนี้ก็มีคุณคันตปวีเอ็นที่เลื่อนตำแหน่งมาเป็นนักวิจัยกุหลาบแล้ว แล้วก็มีสมาชิกใหม่แกะกล่องที่เข้ามาเป็นผู้ช่วยปลูกกุหลาบของดอมก็คือคุณ Star Water แล้วก็คุณ Pride N ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจจริงเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ